It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
เริ่มแล้วกับการแข่งขันของเราครับ PUBG Southeast Asia Championship สองพันสิบเก้า phase หนึ่งครับ ไปดูการแข่งขันกันเลยครับจับมาที่
ใช่ครับผม
Ezqelusia ครับ จอด้านซ้ายมือนี่ฮะราวหนึ่ง day หนึ่งในวันนี้ครับ มิรามานะฮะโดดมาเป็นทีมแรกครับโปรโมทีมไทยของเรานะฮะ อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะฮะ ทีมเวียดนาม ทีมอินโดนีเซีย ทีมฟิลิปปินส์ ทีมมาเลนะฮะ
ครับผม โอ้แล้วโดดลงมาเป็นทีมแรกเลยนะฮะ Purple Mood ครับแหมเลือกเป็นซ้ายด้านบนเลยนะฮะ แล้ว
ค่อยๆดูกันไปครับ
Tokio สไตรเกอร์ก็โดดลงมาเหมือนกันฮะในด้านสีส้มครับไวกิ้งนะฮะ ซ้ายมือครับผมสีเขียวนั่นเอง
เอลพอสโซนะครับผม โอเคครับสวัสดี สามหมื่น กว่าคนที่รับชมการแข่งขันกันด้วยนะฮะ ติดตามทีมไทยครับ ตามติดกันแบบแนบแนบชิดเลยนะฮะ ห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดครับปอปมูดโตโยไซเกอร์ครับอามูริเกมมิ่งและ MiTH นั่นเองครับ ตอนนี้เกมแรกเริ่มแล้วนะฮะ มิรามาครับ จับมาที่ dmg
เจ้าจบเป็นอันดับห้าครับผม
โอ้โห แล้ว AG ยังอยู่นะ แล้วไม่รู้ตรงนี้โดนลุม แล้วดูพี่บอยไม่โดนลุมครับ เก็บคนเดียวเมื่อสักครู่นี้แต่ภาพตัดไปก่อนเหลือคนเดียวแอโร่วูฟวันแล้ว
จะชาร์จไหมเหลือคนเดียวไอเรียบร้อยครับเป็นกอร์ดิโอดิก้าที่เก็บไปได้ครับผมตอนนี้เหลือสามทีมสุดท้ายสิบเอ็ดคนครับผมแหม
อีก อีก
MiTH ได้มาถึงแปดคิวเลยนะฮะตอนนี้ครับ
โอ้โห พี่วูโค้ชวูของเราครับกูรูขอเจ็ดครับ ตอนนี้มิดเราให้แปดเลยฮะ
ตอนนี้ฮันนิกกี้ครับไปยิงทางด้าน
แล้วเจอแล้ว
Svitt ครับน็อกไปนะฮะจาก ดี วาย ครับ
โอ้โห ระยะไกลที่เดินกลับเข้ามานะฮะ เมื่อกี้ Svitt แม่น่าจะโดนยิงตัดมาครับ แล้วเดี๋ยวต้องดูจะช่วย Svitt กลับขึ้นมาได้ไหม แล้วรีวิทเกตสโมกปิดด้านหน้าไป Duckmanz ยิงพีไฟใส่ MiTH ครับ แล้ว Svitt กลับขึ้นมา ยังไม่เสียตัวผู้เล่นครับ MiTH จะไปต่อได้ แล้ว Duckmanz Duckmanz ขอใส่ ดี วาย ครับแล้ว dmg น็อกอิกกี้ไปก่อนคนแรก แล้วล้มลงแบบนี้ครับยังไงครับ ดี วาย อีสปอร์ต
และ Duckmanz ครับพีไฟเข้าไปและ Ezqelusia ไปเก็บทางด้านนิกกี้ไปลัดคิวจากอามูริเกมมิ่งมาได้ครับแม่
เอาแล้วดูครับโดนระเบิดมาเบลลูกดอนโดริก้าเลยคุยเซียด็อกแล้วเหลือ Svitt คนเดียวสวนเจมเดวิดไปน็อกคืนแล้วดีวาย
เอาแล้วสวิตครับไปเก็บได้และเหลือเหลือหนึ่งต่อหนึ่งกับอามูริเกมมิ่งหรือเปล่า
ไอ้
Svitt ครับคนเดียวต้องเจออามูริถึงสามคนครับ
โอ้โหแต่ว่าคุ้มแล้วครับ สิบเอ็ด คิวของ MiTH ตอนนี้ครับถึงแม้จะเจอกับ AG แต่ว่าเก็บ ดี วาย Sport ไปได้ก่อนครับ
เอาละครับผมยังได้แล้วดึงมามุมนี้เจเนอเรลเกมมิ่งแกเห็นครับด้านบนมาแล้ว Svitt
สวิต
Svitt ไหวไหมแล้วเขาอ้อมมาอย่างเร็วเลยครับเจเนอเรลเกมมิ่งระเบิดมาตรงนี้แล้วไม่ไหวครับเป็นอามูริเกมมิ่งนั่นเองครับที่คว้าแชมป์ในเกมแรกไปได้ครับผม
โอ้ ใช่ครับผมแม่เสร็จเกมแรกให้กับเอาลี่เกมมิ่งทีมไทยหนึ่งในสี่ของเราครับแล้วที่สอง
ฟอร์เทคออกนอกเกมครับ
ใช่ครับยังเหลือสี่คนครบครับตอนนี้เจนอลเกมมิ่งน็อกอยู่แล้วพยายามจะซ้ำคิวนี้ครับ Duckmanz มีอยู่สี่แล้วครับของทีมเอาลี่เกมมิ่ง
และดึงเจเนอเรลเกมมิ่งขึ้นมาจนได้ครับเอาละฮะ จะเป็นอาโมรีเกมมิ่งหรือเปล่านะครับที่เกมนี้ยังมาอยู่นั่นเองครับตอนนี้เจ็ดทีมสิบเจ็ดคนสุดท้ายแล้วครับนี่ฮะทางซ้ายมือที่ขึ้นมาครับตอนนี้นะอาโมรีเกมมิ่งอยู่กันครบสี่คน
อ๋อครับไม่ว่าจะเป็นใครครับฝากให้กำลังใจพวกเขาด้วยนะฮะทีมไทยที่เหลืออยู่ทีมเดียวตอนนี้ครับละไวกิ้งฟองมินโดลิวิทโอ้โหดีวายเหลือรอบมาสองคนจะแตกมากครับตอนนี้ได้มาห้าคิวแล้วแล้วดูระเบิดย้อยไปถึงเลนิง
โอ้แล้วมีสโมกก่อนนะฮะดีวายแกเหลืออยู่สองคนมาแต่ว่ารีวิทกับเจ
ออกมา เอ็ม สิบหก แล้วโดนโอ้โหแล้วน็อกด้วย
โอ้โห
Duckmanz Duckmanz ไม่น่ารอดก็อย่างนี้โดนซ้ำแล้วก็ตายออกจากเกมไปครับ Duckmanz แบบไปเสียเหลี่ยมตรงโล่งๆพอดีเลยครับเจ็ตที่ออกมาแล้วไม่มีคนเห็นแต่จังหวะสองที่ถอยกลับมาแล้วเจ๊ก็โดนสวนกลับมาแล้วเจ๊ก็เจ็บหนักเหมือนกัน
โอ้ แหมหมวกหายไปเหมือนกันนะฮะเจตตอนนี้ครับผมนะฮะเจเนอเรลเกมมิ่งแกยิงมาแล้วเจเนอเรลเกมมิ่งแกเห็นขาของเจตครับ
โอ้โหเขาหลบขวาของอาร์เวอร์เกมมิ่งครับแต่ว่าดูฮะอาร์เวอร์เกมมิ่งของเราอย่างเจอร์เกมมิ่งแกฉีกซ้ายออกมาแล้วครับ
อ้าวแล้วไปเก็บทางด้านนี้ฮะ ซี เจ สิบแปด ได้ครับเจเนอเรลเกมมิ่งครับไปเก็บอาร์คแองเจิลได้ครับ
ถือว่าระยะกลางๆไกลๆตอนนี้ AG ทำได้ดีครับแล้วรู้ตำแหน่งของเรวินครับอมยาพยายามจะระเบิดไล่ใส่ไปแล้วโดนไหมโอ้โหไม่โดนครับออกซ้ายเฮ้ยโดนก็แต่ไม่ตายแล้วขอซ้ำอีกลูกหนึ่งฮอนโบย่าสองลูกเลยแต่ฮอนโบย่าระหว่างปาระเบิดจะตายเอาตรงนี้
อู้และระเบิดน่าจะไปเก็บจนได้ครับ ดี วาย จบไปอันดับหกนั่นเองฮะ General Gaming ครับ
ใช่ครับแต่น็อกกันอยู่สองคนครับและ dmg ครับตอนนี้จะต้องโดนตัดออกจากเกมไปเหลือเจอรอบเกมมิ่งคนเดียวหรือเปล่าครับด้านหน้าทางขวาแกมาแล้วฮะแอนเดอร์วูฟไก่ไม่ให้กินไก่กูซื้อเองได้วันนี้
<laughs> และ Duckmanz ครับใจคีครับสามออกนอกเกมไปจากไวกิ้งครับ
อีกก็ได้เหรอ
กินรอไว้ก่อนแล้วเป็นทางด้านนี่อาร์บรีเกมมิ่งครับที่เก็บไวกิ้งออกนอกเกมไปจนหมดเลยและแดชมอนครับโดนกิ๊กแฟมโมดี้นะฮะมอดดี้ฮะ
โอ้โหสอยสอยยับยับนะฮะแล้ว Duckmanz โดนสวนมา hon boya ก็โดนหลบกระสุนอยู่แล้ว hon boya hon boya เดินวนหลังต้นไม้งงๆตรงนี้สโมกปูไปสองลูกเราต้องฝั่ง
ตอนนี้ครับ
dmg ต้องลงไปน็อกก่อน
อู้แล้ววงบีบไล่หลังมาแล้วด้วยนะฮะ dmg ครับ General Gaming ครับ เอาละ General Gaming ครับผมวงมาแล้วนะฮะด้านหลังตอนนี้ General Gaming แม่ dmg นี่ต้องไปแทงให้เพื่อนเลยนะ
โอ้โห
คานแทงให้เพื่อนเลยครับแบบนี้
อันนี้ฮีโร่ตัวแท้งนะครับผม dmg
<laughs>
ฮีโร่ใหม่
นะฮะขวามือครับแล้วเนลเนลพีไฟไปในสโมกครับ
เดี๋ยวทีนี่เหมือนรู้ครับมีจิตสัมผัสนะตอนนี้ top สามแล้วครับแล้วมีโอกาสจะเป็น top สองครับสำหรับเอาลีเกมมิ่งในเกมนี้แล้วเจอรอบเกมมิ่งขึ้นมาเปิดตัวแล้วเคาะเคาะใส่แล้วโดนสวนมาเลยยี่สิบหกยังต้องหมอบแล้วสุดท้ายก็จบไปอันดับที่สองครับเอาลีเกมมิ่งตกเป็นอันดับที่หนึ่งก็คือเกมโฮมเป็นแชมป์ในเกมนี้ไปครับ
โอ้ โอ้โหแล้วต้องบอกเลยนะฮะว่าเกมโฮมอาร์
กันในรอบ
คิว แล้วแล้วดูมุมนี้ปีโน่ครับคูณสามมาแล้วโดนไปนัดหนึ่งวอเตอร์มอร์เกือบน็อกไปแล้วบอสเซนจัสโมเมนต์ปู่ชิวครับแอโรวูฟเซเว่น
เอาแล้วครับ
โดนแล้วนะฮะ
แล้วจะปิดเกมให้กับเปอร์ปมูดเลยหรือเปล่าครับแม่แล้วดูคานอยู่ครับตอนนี้ล็อกสองคนครับจัดโมเมนต์กับบอสเซนโยชิพยายามจะลงมาช่วยกับปู่ชิวและยิงคอไปบนบ้านชั้นสองแล้วดูครับเก็บแอโรวูฟเซเว่นออกการขันไปเป็นอันดับที่สิบห้าครับสำหรับเปอร์ปมูด
อู้ยังได้นะครับแต่ว่าเหมือนจะเสียใครไปหรือเปล่าไม่เสียนะฮะบอสเซนกับจัสโมเมนต์ยังน็อกอยู่แล้วต้องรีบลงไปแกยังยีพีไฟไว้อยู่แล้วโดนด้วยนะฮะไกลๆครับมินิคูณหก
ปีดึงแล้วนะ แล้วได้มาครับอ้าวนี่เป็นทางด้านซ้ายครับเจอร์เกมมิ่งแล้วดูครับลีฟานพยายามยิงซ้ำแล้วโรซิเต็ดได้คิวจากมาโฟเอ็นและ Duckmanz ไปเก็บเดอะฟอร์ฮอครับแบทเทิลอารีนาอีลิทตายหรือเปล่า
เอาละบอสเซนครับไปโดนซีกูวันครับผมแหมมานัดนี้น็อกเลยนะครับบอสเซน
ใช่ครับสิบสามทีมแล้วแล้วบอสเซนโดนซ้ำมาครับตายเหมือนกันเสียผู้เล่นหนึ่งคนครับเพราะว่ามูอีสปอร์ต
พีจีได้ก่อนครับ
เอาแล้วครับ MiTH จะช่วยเปิดโปบูทไว้ได้ไหมฮะ ยิงมาจากด้านหลังกันแล้วตัดลงไปก่อนหนึ่งคนครับและ dmg ไปน็อกโดนเป็น บี โอ ยู และโยชิโบขึ้นมาขวาโอ้โหหันสะบัดมาไม่ทันครับโยชิ
โอ้
แล้ว
แล้วปู่ชิวออกมายังไงแล้วปู่ชิวยิงน็อกไม่ได้เหมือนกันครับแล้วเหลือปู่ชิวคนเดียวโด MinoRu ยิงเข้ามาในบ้านเลยนะฮะปู่ชิว
โอ้แล้วก่อนไฟล์ตัวคู่นี้ dmg โดนเกี่ยวจากเกมไปแล้วครับแล้วเปิดประตูเข้ามาปู่ชิวโดนหลอกแล้วปู่ชิวยังนิ่งอยู่ปู่ชิวง้างระเบิดหรือเปล่าอูสโคปรอไว้แล้วเกมโฮไปเก็บอยู่กับกีแฟมครับ
นี่ครับแล้วปู่ชิวครับมาเก็บคนนี้จนได้นะฮะเรียบร้อยได้มาสองคิวนะฮะสำหรับปู่ชิวครับผมและโนรู้ครับพี่บอยของเราครับ
เอาละครับสวิตได้
<coughs> เอาแล้วสวิตครับเจเจลีโอไปโดนสวนไปน็อกเหมือนกันโดนสวิตยิงน็อกไปครับแต่ว่า Neotica ตายไปที่เรียบร้อยครับและมุมนี้สวิต จะซ้ำได้หรือเปล่าขอบวงเดินมาเรียบซ้ายแบบนี้ฮะ ซี เจ ครับเป็นน็อกทางด้านโรสเตด เจ อาร์ ครับ
เอาละครับโตโยไซเกอร์มีเสียหรือเปล่าครับผู้เล่นต้องระวังให้ดีครับแล้ว MiTH พยายามจะขึ้นมางัดแล้วดูครับจับสองจอเป็นโตโยกับมิกเฉยเลยครับแล้วตัวเกมโฮมด้านหน้า MinoRu พยายามสเปรย์ใส่สโมก แต่ยังซ้ำตัวด้านซ้ายไม่ได้ครับ
ใช่ครับแล้วไงเราก็ต้องจบตรงนี้ให้ได้และสวิต
สวิตออนไฟ
สวิตตรงนี้
แล้วสวิต ระเบิดกำมายังยังยังง้างมาไม่ออกครับแบบทางฝั่งของซีโกวันแล้วโอ้โหปาลงหลังมาทางฝั่งสวิตเจ็บหนักเลยสิบสามครับ
ต้องถอยก่อนไปก่อนแล้วนะฮะแบบนี้ครับมิสวิตครับแหมเลือดเหลือสิบสามนะฮะต้องกลับไปปั๊มยาก่อนแล้วตอนนี้วงบีบเข้ามาแล้วด้วยครับปี้
นี่ครับ ชิป แล้ว shippys
อู้แล้วเจอมาตรงนี้
เอา
shippys ครับสี่กูวันเต็มๆครับนายเนลทีก็โดนไปเหมือนกัน
เอาแล้วครับแล้วโตโยไซเกอร์กำลังจะเก็บเกมโฮมครับแก้แค้นให้กับ MiTH ของเรา เดี๋ยวดูครับจะเบรกหยุดพวกเขาได้ได้หรือเปล่านะฮะเกมโฮมยังเหลือคนเดียวครับที่เหลือล่อไปเป็นซูบอง
เอาละครับผมนะฮะมาเฉิดฉายเกมนี้จริงๆฮะ Tokio สไตรเกอร์ครับ shippys
แล้วซูบองเดินหลบดูออกซ้ายไปนะฮะเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วครับแล้วแกนวิ่งหนีเลยครับไม่เลือกที่จะเข้ามาหาทางฝั่งโตโยไซเกอร์นี่ฮะซูบอง
กับ เอาแล้วตัดมาที่ตรงนี้ครับเหมือนจะไปเลยหรือเปล่านะฮะ
โอ้แล้วคานกันอยู่นะสองคนแข่งกันฮะสำหรับ shippys กับซูบอง ยังไงครับ แอบลุ้นฮะตอนนี้อันดับก็มีผลครับสำหรับโตโยไซเกอร์แต่ว่ายิงไปเจ็ด kill ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ
เอาละฮะ
ในเกมนี้
ได้เวลารวมพลังเลยหรือเปล่าจัดไปก่อนหนึ่งน็อกครับผมซูบองนะฮะจัดไปก่อนหนึ่งน็อกและ shippys จะช่วยไหมฮะแบบนี้
แย่ง kill ไหมแย่ง kill ไหม shippys shippys ไม่เผยตัวแต่ว่าจะเป็น kill ของซูบองแล้วเก็บได้มาอีกหนึ่ง kill ให้กับเกมโฮมก็เลย shippys น็อกไปสองแต่ยังซ้ำไม่ได้ครับตอนนี้สำหรับทางฝั่งของ shippys
แล้วนี่ครับเป็นซูบองที่มาเก็บทางด้าน shippys ไปเหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วหรือเปล่าตอนนี้
โอ้โหแล้วสองน็อกเมื่อกี้ไม่ได้เลยครับแล้วดูครับเกมโฮมเกมโฮมโดนวงกินเข้ามาแล้วสุดท้ายตกเป็นของไวกิ้งเกมมิ่งครับ
โอ้ เป็นไวกิ้งนั่นเองครับผม
ครับแล้วดีวายรอแจมอยู่โรซิเตนระเบิดน็อก
อ้าว
MinoRu ครับแล้วตัวโดนยิงมาต้องถอยหลบมาเอายามาเอาของตรงศพแล้วแมดด็อกไปน็อกสวิตอีกหนึ่งครับอาร์คแองเจิล
บันเทิง โอ้โห อาร์คแองเจิลนะครับตรงนี้
อุ้ยไอ้ Ezqelusia โดนยิงต้อง first aid แล้วเขายิงมาเรื่อยๆระเบิดโอ้จากสปาร์เกอร์ครับโฮอินวันน็อก
ระเบิด
Ezqelusia และสวิตออกจากเกม
โอ้โห ดูครับ คือ Tokio ปาระเบิดกันแม่นจัดจัด
จริงๆครับโลสเตทครับเก็บไทยครูเซียไปนะครับแล้วการูโตบิครับไปน็อกโมดี้ของกีกแฟมแล้วก็อต Neotica ไม่มีอะไรจะเสียนะดำก็น็อกอยู่ต้องระเบิดไล่ทาง Tokio แล้ว Neotica เข้ามาเนียนในควันเพื่อจะไปหา MinoRu แล้วแบบนี้ไม่ทันนะนวงนะครับแล้วโลกี้เอไวครับไป
ครับ
headshot น็อก dmg ฮาร์มอนีเกมมิ่งครับโดนน็อกไปหนึ่งคน
เอาละครับแล้วคิกแฟมจังครับไปคิวทางด้านอ้าแล้วโดนระเบิดอีกลูกหนึ่งของโรซิเต็ดจูเนียร์
โอ้ โหผมบอกเลยครับว่าโลสเตทเนี่ยเซตระเบิดเนี่ยโกดังมาทั้งชีวิตนะครับผม
<laughs> เดี๋ยว
เซี่ยงไฮ้วู้ฮู้วู้แม่นไงผมบอกแล้ว
หมายถึงว่าบินไปฝึกที่เซี่ยงไฮ้
ไอ้ด่านเซี่ยงไฮ้นี่แหละ แล้วจ้าสุเวนครับไปน็อกมันโถเอาละครับไทยเปิดฉากยิงกันเองตรงนี้ผมบอกเลย
โอ้ไม่แปลกครับเพราะลายเดียวกันหมดเลยเหมือนนัดกันมานะฮะน่าจะใช่ครับเพราะว่ายิงล่วงแล้วตายเลยแล้วตรงนี้ฮะจัสโมเมนต์นะปาระเบิดมาเก็บแท็บได้นะครับจากเลดมี
ครับ เอา แต่แค่น็อกนะครับยังไม่ได้แต้มสำหรับทางปะมูลแล้ว MinoRu ครับไป headshot ครับน็อกคืนได้เหมือนกันซาเวียร์
นี่ครับเป็น เอส เค เอส นะจากนาดามิโดรุนะครับ
รู้สึกว่าเป็นเรือมาเหมือนกันนะเมื่อกี้นะ
ใช่ครับ น่าจะขี่ผ่านอ้าวแล้วนี่ฮะได้คิวจากแท็บมาฮาโยชิและได้น็อกจากโอทิวที่มาชุบเพื่อนด้วยนะ
โอ้ โยต้องบอกว่าเบอร์มูดเข้าใจเล่นในช็อตนี้ครับแต่ว่าเดฟสื่อครับไปน็อกโยชิ headshot ไปเอาละครับเบอร์มูดครับโดนรับอยู่แล้วจะโดนหลายทิศทางมากครับ ที แอล เอช ก็ไปน็อกจัสโมเมนต์อีกครับแล้วบอลเซนระเบิดขึ้นไปบนสะพานน็อกแต่เราได้แค่น็อกนะครับได้ไปแค่ kill เดียวเท่านั้นจะคุ้มหรือเปล่าสำหรับเบอร์มูดช็อตนี้
ใช่ครับ คือก่อนจะตายต้องคิวให้ได้ทั้งสี่แต้มนะฮะติดไม้ติดมือไปแล้วตรงนี้ครับนะ
นี่ไงปู่ชิวกับโยชิครับเลดมีไฟสตาร์ครับมาแจกแต้มให้เราครับเบอร์มูดได้ไปสี่แต้มครับ
ฮะ แซงมาเป็นอันดับหนึ่งวันแรกเว้ย
สองแชมป์นะฮะผมบอกเลยครับรีเกมมิ่งวันนี้แล้วดูเบอร์มูดครับมีอัปเดตมาตอนนี้เหลือสองคนอาจจะไม่แชมป์ก็ตรงนี้แหละครับ
อืม
dmg ฮะ
What the hell
อะไรวะเนี่ย เอายังไงดีเอาต้อง
ซ้อมน็อก
smoke หรือยังไงเอายังไง dmg บอกโอ้เอาแปะเอา
อืม
แล้วนิกกี้ไปเก็บบอสเซนแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยครับ โอ้มึง
เป็นเคลสเป็นเคลส ว่ามีการทีมคิวหรือว่าทีมน็อกกันก่อน
เป็นเคสใช่ไหม
จริงนะ ลองสังเกตดู
มึงลองไปทำในวงนี่
<laughs>
นี่ยังดีนะไม่มีคนอยู่
ครับผม
จ้อง จ้องจะนะฮะผมบอกเลยไม่จ้องจะยิง
อย่าให้ อย่าให้เจ๊ได้ย่อง
<laughs> เลวิสไปน็อกจิคีแล้วเวียอยู่โดนเอลิโอน็อกไป
โอ้ เอาเลยครับ hon boya ครับไปน็อกทางด้านของกอตลี่ได้ครับ Duckmanz กอตบองมินไปแล้วได้คิวจากบองมินด้วยครับ Duckmanz ครับ
สวยงามมากครับนี่เกมมิ่งของเรานะครับเอาละครับเดินเกมเต็มที่แล้วฮะ General Gaming เอส เค เอส ของเขาครับแล้วดูครับ hon boya ครับไป headshot เก็บกอตลี่ออกเกมไปอีกได้แต้มมาติดเลยครับอามูรี่เกมมิ่ง
เอาเลยครับเอลิโอครับได้เก็บคิวกันเองครับตรงนี้ ยังอยู่ครบถ้วนฮะ AG ครับยังไม่ได้หายไปไหนครับ
เจ็ดนะฮะ
นะฮะพี่เจษ
อย่าย่องนะบอกเลยลุกฮือกันไม่พัก
ถ้าเจษกดชิปเนี่ยผมบอกเลย นะ
ไอ้เจ็ดมันจะรู้ว่าว่าพวกเราจากไรนะ
จริงๆไม่ได้ผิดที่เจษหรอ
เออผิดที่มึงเลยอ่ะนะผม แม่ มึงเอาปุ่มชี้บอกเลยนะ
เออนะโอ้โหนานจัดเลย
นะ dmg เกมออกเกมไป
นี่กูดูทีวีครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ทีวีไม่สำคัญครับเจษนะฮะย่องมาแล้ว
นานมากเลย
บอกแล้วว่าเจษอย่าเพิ่งย่อง
โอ้แล้วเจจอนี่สเปรย์ย่องมามาเก็บเจอเราเกมมิ่งครับโอ้โห
เอ้า
สุดยอดฮะเจ็ด
นะย่องมายิงครั้งนี้
แล้วเจ็ดครับจังหวะนี้ไปเก็บเจอร์เกมมิ่งของเกมแล้ว Duckmanz โดนเลวิสเก็บมาน็อกแล้วเรียบร้อยครับเจ็ดไปปิดเกม Duckmanz แล้วเลวิสไปเก็บปิด hon boya เป็นภาพ slow motion ให้ดูนะครับว่า ดี วาย Sport จากประเทศเวียดนามเนี่ยได้แชมป์ไป
โอ้ ผมบอกเลยว่า production ตรงนี้เนี่ย
ครับ
อุปกรณ์ค่อนข้างแพง
ครับผม
นะครับ slow แบบ real time นะ
slow เดียวตาม
นะฮะดีวายครับโอ้
มาโอ้ เอานิกกี้ระเบิดน็อกจัสโมเมนต์แล้วเห็นไกลๆแล้วนั่นใครครับ Ezqelusia ยิงใส่จัสหรือเปล่าจัสโมน็อกอยู่แล้ว Ezqelusia headshot น็อกปูชิวระยะไกลแล้วเขามีระเบิดมาแจม Ezqelusia เจ็บหนัก
ปั๊มก่อนไหมฮะปั๊มก่อนไหมแบบนี้ยังพอ
ต้องปั๊ม
อุ้ย
โอ้
โอ้แล้วระเบิดกีแฟมแม่นจริงๆครับผมเคนนี่จีนะฮะระเบิดเป็นน้อง
ย
Neotica ครับ แล้วตัดมาตรงนี้
แล้ว
Ezqelusia แล้ว
โอ้ โดนยิงมาน็อกไปครับ Ezqelusia จัสโมเมนต์โดนนิกกี้เก็บออกเกมไหลตายไป Ezqelusia น็อกอยู่ MinoRu มาช่วย MinoRu ได้แต้มไปครับจากซาเวียร์ครับ
แล้วลงทันไหมเนินต่ำทันครับผมพี่บอย MinoRu นะฮะและระเบิดลูกนี้
จัดมาจากประเทศไทยฮะไม่บอลอยู่แถวเรียบด่วนตรงนี้ไม่โดนโอ้โห
โอ้
แล้ว MinoRu ก็อยู่ขึ้นมาสเปร์ MinoRu ดวนอยู่ MinoRu เอาจนได้แต่ว่าเพื่อนเขามาซ้ำ
โอ้ ต้องบอกเลยว่ามุมมันมาเหมือนกันครับบอสเซน
และลูกนี้ก็คัดมาเหมือนกัน
บอลเซนบ้านอยู่ไหนวะ
โยน <laughs> บอสเซนบ้านอยู่ไหน
อันนี้ไม่รู้รู้แต่สถาบันบอลเซนขับจากกรุงเทพนี่ไงบอกกรุงเทพมารังสิตเนี่ยกูบอกเลยตายไปหนึ่งน็อกไปหนึ่งครับบอลเซนแล้วคัดต่อครับกูบอกเลยอยู่ใกล้ธรรมศาสตร์ด้วยรังสิตตรงนี้คัดมาจากรังสิตอีกลูกหนึ่ง
เอ้ย แม่ บอกเลยนะปริมณฑลเนี่ยชอบเลยนะผมตรงนี้โยนเข้ามานะ
เอ้ยบอกเลยมึงมึงมีกี่ลูกมึงแจกให้หมดแล้วบอสเซนจะบอกแต้มบอสเซนเดินนำหน้ามารู้ว่าเขาน็อกอยู่หนึ่ง
ยังไงก็ต้องมาว่ะยังมีแจกอีกหนึ่งเม็ดนะฮะบอสเซนครับ
จัดไป
เอาหน่อยเอาหน่อยนะฮะมีน็อกอยู่ด้านหน้าแต่ไม่ถึงครับแล้ว
อุ้ยมีใครมาแจมรูทเขาเป็นลีไปแล้วฮะแต่
โอ้ เอ็นอ่า
บอสเซนขึ้นมายิงสองสามนัดน็อกมาโฟเอ็นแล้วจะเอาแต้มบอสเซนจะเอาแต้มได้ไหมกระสุนหมดอึดใจเดียวอ้าวแล้วไม่ซ้ำตัวนั้นซ้ำก่อนบอสบอสเพื่อนเอ
นิดเดียวเอ้ย
อหนึ่งแต้มมันยากเหลือเกินไว้เฮ้ยตรงนี้
โอ้โหไม่ทันจริงๆแหมตอนอุ้ยแล้วระเบิดแกยังมาไม่หยุดเลยครับ
โอ้ ยังไอคิล่ามึง
เลยไปสวยครับผมตรงนี้
ไปโดน Duckmanz น็อกครับ
อ้าวเรียบร้อยโอ้ยเกือบน็อกครับผมตรงนี้
ยัง
เลือดหายไปครึ่งหลอดนะ Duckmanz
Duckmanz บอกพวกมึงเนี่ยกูไม่เกี่ยวเลย นะฮะ
โอ้โหเอาก็เอาให้อยู่นะฮะไม่ต้องเอามาถึงข้างหลังครับผมตรงนี้
เออ เอาละครับเราพ้นวิกฤตนี้มาได้ครับอาร์โมรี่เกมมิ่งมาดูกันแล้วเรายังมีปู่ชิวที่นอนเนียนอยู่ด้วยเจอเล่าเกมมิ่งครับ
นะฮะสองทีมครับผม สี่ต่อสามแหมเขาดึงเลวิสขึ้นมาแล้วครับพี่อูฮะ อุ้ยโดนแฟนมามือบังไม่พักเลยเอลิโอ
โอ้โห ดู
อุ้ย
และ Duckmanz จังหวะนี้ไป double knock เลวิสนิกกี้จากการตบซ้ายแล้วดูจังหวะนี้สวนมาจากเอลิโอน็อกเจอเล่าเกมมิ่งครับและเอลิโอมาโดนเจ็ตสวนน็อก
อู้
Duckmanz
เฮ้ยได้อยู่นะฮะเจ็บทั้งคู่ครับ hon boya แบบนี้นะฮะหนึ่งต่อสองแต่ว่าเจ็บทั้งคู่ครับ
ไอ ไอโบ โอ้เจอเล่าเกมมิ่งบอกอ่อน อ่อนเมื่อกี้ยังช่วยมึงเลยอ่อนเพื่อน
ฝากลูกเบียร์ด้วย
เออ
ยิงมาขนาดนี้เลย
กลัว เจอเราเกมมิ่งครับออกจากเกมแล้ว Duckmanz ได้ kill จากเลวิทเหมือนกัน แล้วเจ็ตเก็บ Duckmanz ออกเกม hon boya เหลือคนเดียวครับทางดีวายเหลือสองคนเอลิโอกับเจ็ตครับ
เอาเลยครับต้นเกมนี่ทำมาให้แล้วนะฮะตอนนี้ครับผม hon boya หนึ่งเก็บสองมาแล้ว
วิววิวเราวิวเราใช้จังหวะวิว ดูดูครับโอ้
ดู
ยเขาเห็นเราแล้วครับ
ดูรูดูรูหูรูปูนะฮะตรงนี้รูปู
ลูปูลูปู
รูปูตรงนี้ยิงไปหนึ่งได้ได้อยู่เฮ้ยเขาเปลี่ยนกระสุน
ไอ้ไอ้ ไอ้ฮอนดาวดาว อา hon boya หรือเปล่าครับอุ้ยแล้วเขาเจ็บ
ได้ไอ้
ฮอนเรียบร้อยครับแชมป์เป็นของอาร์โมลี่เกมมิ่งฮะผมบอกเลยว่าเจ็ตเนี่ยไม่ยอมย่องนะฮะไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าโดนยิงเจ็บหนักวงแตกไป
โอ้ เมื่อวานนี้ยังย่องอยู่เลยวันนี้ไม่ย่องแล้วนะฮะเจนครับผม
เออคือฮอนเนี่ยฉลาดมากที่เล่นเอาลูปูตรงนี้นะฮะลูหูลูปูตรงนี้นะครับผม
แหม ดูหนูสู่ดูปูแล้วตรงนี้
เล่นได้ดีมากนะครับ
คนแล้วครับตอนนี้นะฮะ เอาแล้วตัดมาที่ MinoRu ตรงนี้ MinoRu สอยล่วงไปหนึ่งคนครับผม
ครับ โอ้โห MinoRu ครับน็อก shippys ไปแล้วจังหวะนี้ MinoRu ครับพีคอยู่ในบ้านแล้วสปาร์เกอร์จ่อด้านขวาต้องนอนลงก่อน MinoRu ปาระเบิดไปครับ อุ้ยระเบิดพอดีครับสปาร์เกอร์น็อกโดย
อุ้ยแล้วระเบิด
MinoRu แล้ว MinoRu สเปรย์ต่อ โอ้แล้วเป็นกลายเป็น Tokio ด้วยกันซะเองตรงนี้ครับแล้วนบอยจะยัดระเบิดเข้าไปในบ้านอีกหนึ่งลูกปะโถ
ถึงแล้วถึงพอดีครับผม
เรียบร้อยครับโอ้
อุ้ยเอาว่ะ แหมคัดมาจากอนุสาวรีย์ชัยนะฮะลูกนี้ครับผม้
โอ บ้านอยู่อนุสาวรีย์ที่ไหนมันย้ายบ้านแล้วไอ้บ้า
ย้ายแล้วนะ
Ezqelusia ครับ
โอ้โห
คือเหมือน Tokio จะมาบ้านนี้เหมือนกัน
ครับ
นะครับอืม
โอ้กับกลายเป็นว่าเฉียบๆเลยฮะเมื่อสักครู่นี้ครับผมน็อกไปแล้ว
โอ้ครับ
Svitt ครับเอาอีกแล้วและกิ๊กแฟมล่วงไปต่อแล้วจะซ้ำเก็บคิวแล้วยังเอาต่อแล้วเป้ากว่าตามมาแบบนี้หยิบคูณสี่ขึ้นมาเอาต่อเนี่ยล่วง
โอ้ เอากูบอกเลยว่าก้าวร้าวจัดนะ Svitt ตรงนี้ครับแล้วยิงออกเกมครับแล้วกูไม่เห็น
อุ้ย
kill feed อีกแล้วนะฮะ
โอ้แต่รู้ว่าเก็บไปสองเป็นซาเวียกับโมดี้นั่นเองครับผม้
นี่ครับ โอ Svitt ครับ double kill ไป
แหมว่าด้านหน้าเขาไปอุ้ย
อุ้ย
แล้วเจอแหล่งครับ MinoRu สี่สิบสี่ สามสิบสี่แล้วน็อกจนได้ครับ Svitt ยิงน็อกฟักกี้เอ็มไป
เอาละครับเปิดฉากยิงครับจังหวะนี้ครับ Svitt
โอ้โหแม่งไม่เห็นอีกแล้วนะฮะตรงนี้ครับผมโอ้โห
ครับผม เราได้เก็บไปแล้วนะฮะแต่ว่าเรามองไม่เห็นนะครับว่าใครตายออกจากเกมไป
เก็บไปแล้วนะฮะไอ้เก็บสองจอที่ออกไปก่อนแล้วผมมองไม่เห็นนะฮะ
โอ้โห มองไม่รู้เรื่องฮะตรงนี้ครับ
อุ้ยแล้วไปเลยครับพี่วูครับไปแล้วฮะ
เอาละครับ อีคูรูเซียอ้าวแล้วครับเป็นลีครับโดนแอลวูฟยิงตกรถไปจัสโมเมนต์ครับไหลตายนอกวงไปแล้วรู้สึกจะไฟดับ
เอาละครับผม
แล้วคาตัวครับเก็บคาเปลีออกเกมไปอีคูรูเซียลงมาอีคูรูเซียลงมาอีคูรูเซียต้องนอนหลบก่อนแล้วไม่รู้ครับนอนหมอบกองฟางเหมือนกัน
แล้วคัดมาจากลูกนี้สวิต
สวิตบ้านอยู่บางแคเพชรเกษมครับกูบอกเลยแล้วปั๊มเขาให้มีน็อกแต่กูไม่รู้ว่าใครน็อก
เอาเลยเก็บได้เป็น MinoRu นั่นเองเก็บอี
เออ
แอล เอ็น ดี โอนิก้าเก็บแรมโบ้ครับ
เอาแล้วไฟนี่ของ MiTH ครับไฟกับรีฟันจากเวียดนามครับแล้วเอาลีโอเอลีโอไประเบิดน็อกคิดล่าครับไปน็อกทั้งโอ้โหไปเก็บมามั่วซั่วมั่วเหลงมาตรงนี้เมลยูโดนเกี่ยวจากเกมไป
hon boya โอ้มีมีโอยูที่ตายไปแล้วนั่นเองนะครับผมโรซิเต็ดนะฮะโรซิเต็ดวิ่งซ้ายวิ่งขวาหมุนหัวไปหมดแล้วนะฮะตรงนี้หลังต้นไม้แล้วโรซิเต็ด ไอ้หนุ่มยิงแล้วทีนะฮะโรซิเต็ดครับยิงน็อกไม่ได้หนึ่งแล้วในบ้านจะซ้ำเก็บคิวได้ครับ
เอาแล้วสูดลมหายใจเข้ามาลึกๆตรงนี้มันโถเก็บไปได้แล้วเอลิโอได้เหมือนกันโลชิเตไปน็อกลินนิ่งครับแล้วโลชิเตเก็บลินนิ่งออกเกมไปเอลิโอเก็บบองมินออกเกมและเจ็ดเก็บคิลล่าออกเกมไปเหมือนกันดีวายออนไฟครับ
ทีมะตรงนี้ดักแมน
กูอยากให้เนี่ยนั่งอยู่ที่ไบเทคบางนามากเลยอ่ะ
เอาแล้วล่วงไปก่อนเลยครับไอ้เป็ดนะ อาร์ ดี เค ครับ
โอ้แล้ว Duckmanz โดนเกมออกจากเกมครับโดย อาร์ ดี เค รู้ทีมวัน
อู้แล้ววงมันมาแรงแบบนี้จนรอบเกมมิ่ง ลำบากแล้ววงสุดท้ายแล้วด้วยแล้วเขาขึ้นมาตรงนี้บีไฟไปเดี๋ยวว่าน็อกแล้วว่า
เจเนอเรลเกมมิ่งไม่ไหวไหลตายวงไปครั้บและสุดท้ายเป็น
โอ
ดี วาย e-Sport จากประเทศเวียดนามครับเอาอีกครั้งหนึ่งฮะ ดี วาย แล้วมาน็อกโยชิแล้วก็โยชิโดนเกี่ยวจากเกมไปเกมโฮมได้แต้มไปอีก
เอาแล้ว Ezqelusia เหมือนจะเจอหรือเปล่าขวามือและระเบิดมีโอยูครับ
อุ้ย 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 อ้าวมันปาติดต้นไม้โจ๊ก
เอา ได้อยู่
จอสายดำไว้อะไรไว้อะไรให้เวียดนามไวกิ้งไว้โดนแน่นอนไวกิ้งเกมมิ่งโดนแน่นอน
ป่าซ้าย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 
ปาปา ปาขวาดักยิงซ้ายดักยิงซ้ายอีคูรูเซียรอเดียนปาเลยโอ้โห
เธอป่าซ้ายไหลป่าซ้ายไหล
อีกลูก ปาซ้าย
ป่าซ้าย
ดักยิงขวาดักยิงขวาอีคูรูเซีย
โอ้ย
ไอ้กินมึงไปปาระเบิดอ้าวนี่ไงกูบอกกูยิงเป็นอ้าว
ได้อ้าว โอ้ แลกกันเฉยนะฮะ เอาละครับผมห้าทีสุดท้ายนะฮะตอนนี้ไวกิ้งครับจบอันดับหกนั่นเองครับ
What the hell เอาละครับดูกันต่อนะครับ
นี้ ยังครับยังโดนยิงอยู่แล้วเอ้ย
ขึ้นขึ้น
เอาละฮะถ้าถ้า Duckmanz ได้ข่าวเดี๋ยวผมบอกเลยว่าอุ่นใจ
อุ่นใจ
อุ่นใจ
ชนแม่งเลย Duckmanz ครับทำอะไรก็ดีไปหมดครับขับมอเตอร์ไซค์ชนแม่งเลย
เรียกประกันไม่ทันด้วยตรงนี้นะฮะ
ผมบอกเลยว่าชนเนี่ยนะฮะตายคาที่นะครับไม่ไม่ต้องไปส่งโรงพยาบาลใดๆ
ครับ ชนแล้วไม่ต้องหนีด้วย
กูถามจริงๆเหอะมันดูเหมือนง่ายนะยากจัดเลยนะ
นะฮะ ยากนะเว้ยแล้วเป็นมิติของมอไซค์ด้วยนะ
ครับ
แสดงว่าแดนนี่เนี่ยมั่นใจมากว่าจะยิงน็อกก่อนนะครับ
ไม่ใช่มึงไม่หลบเหรอแดนนี่
นั่นเนี่ย ยังแข็งอยู่นะฮะ
กูสงสัย บอกเลยครับว่า Arc Angel นะครับยิง follow มาเรื่อยๆแล้ว Duckmanz Duckmanz เดินขึ้นมา Duckmanz สเปรย์โฟจังหวะนี้ไปน็อกจิคีตาดีเหลือเกิน Duckmanz ได้แต้มไปอีกครับโอ้โหอามูนี่เกมมิ่งนี่สุดยอดว่ะสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
เออ เจกีครับ
ตามึงดีเหลือเกินนะฮะ แล้วดูไอ้เป็ดมันเดินนี่ครับมันเดินมาเนี่ย อุ้ยแล้ว
ต้องต้องมีคนตายนะฮะการเดินของน้องเป็ดนะฮะ
เนี่ย เหนื่อยเหมือนกัน
มันเป็นไปได้นะครับมันเป็นไปได้นะครับ
อืม เอา Neotica ออปป้าครับจังหวะนี้ไปน็อกแบทแมนกับเนเฟอร์ฮอลครับ double knock ของ
อ่า
Neotica แล้วได้ kill จากเนเฟอร์ฮอลครับ Neotica ออปป้าแล้วภาพตัดกลับมาตรงนี้ครับมาดู double kill ของ Neotica ไป
เก็บ kill ได้ครับเมื่อสักครู่ครับ Neotica ได้มาสอง kill จาก บี เอ อี นะครับ
เอาแล้วครับ
เอาละฮะ
นีโอติก้า
ทีนี้ผมอยากรู้ว่า Archangel เนี่ยอยู่ไหนทำอะไรอยู่นะตอนนี้ เอาละครับในระยะของ Neotica headshot ใส่เดฟสึนะครับจากเลดมีไฟ
โอ้ มึงเอาปะล่ะ มึงเอาปะล่ะเอ๊ะบอกมึงเอาปะล่ะนะฮะกูไม่ได้ยิงมาหลายตาแล้วกูโมโห
เออ หน้าก็จะนิ่งๆนะตอนกันน็อกนะครับผม
เออ ระเบิดมีไหมเอกลูก
ฟีดดีเลยนะครับ
แล้วยังขึ้นให้ดูด้วยตรงนี้นะครับ Ezqelusia Ezqelusia ระเบิดมาโอ้โห Neotica เขาใกล้เขากำลังสเปซใส่จัสโมเมนต์จัสโมเมนต์เจ็บหนัก
อุ้ย
Neotica พีไฟแล้วดูครับดวลกันจังหวะนี้เป็น Neotica ที่เก็บจัสโมเมนต์แล้วบอสเซนก็ได้คิวใจ Ezqelusia ไป Ezqelusia ได้ด้วย
ครับ แล้ววิ่งกลับมาชุบ Ezqelusia นะครับ
แล้วดู
Duckmanz แกฉีกเข้าไปยึดพื้นที่ไว้ก่อนด้วยนะครับ
ใช่ก็คือเดี๋ยวปุ๊บเนี่ย regroup ครับไปแล้วครับ
อ่ะก็ไปหา Duckmanz เลย ง่ายๆนะครับ
นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้อาร์มอรี่เกมมิ่งสำเร็จจริงๆนะสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ใช่ครับ คนนี้เลยครับ
และอย่างที่บอกครับว่าการเดินของ Duckmanz เนี่ยมันไม่ได้เดินมั่วแล้วระเบิดจะเลิกเกมมิ่งทำอะไรก็ดีไปหมดดูครับไปน็อกเอ็กซ์ก่อนแล้วจะระเบิดซ้ำหน่วงเวลาไว้นิดหนึ่งแล้วปามุมเดิมระเบิดขึ้นฟ้า โอ้โหมันตก้ระเบิดก่อนบนฟ้าครับ
โอ ย ระเบิดก่อนกลางอากาศนะครับ
ปาแฟดครับ เอาครับให้ดูไฟนี้ครับแบบจับจับตาดูแบบเฉียบเฉียบเลยครับแดชมอสครับสโมกอ้าวแล้วเจอเราเกมมิ่งโดนเคาะมาจากไหนไม่รู้เจอเราเกมมิ่งขานกลับขานซ้ายขานขวาแล้ววงมาเรียบร้อยแมนดอกครับเก็บเจอเราเกมมิ่งออกเกมไปครับเอาวันนี้เกมมิ่งน่าจะ
ใช่ครับ
confirm การไปลอนดอนแล้วล่ะฮะจบอันดับที่สี่
ใช่ครับ มีแค่ว่าเกมโฮมนี่แหละฮะจะโดนอาร์คเอนเจลแย่งหรือเปล่าถ้าอาร์คเอนเจลแกจบแชมป์นะครับ
ครับ
แต่โม